เมื่อไม่นานเนี่ยไปพูดธรรมะที่กระทรวงอุตสาหกรรม พูดไปพูดมาไม่รู้คิดว่าไงว่ากระทรวงนี้ชื่อดีเนาะ อุตสาหะแปลว่า ความขยันหมั่นเพียร แล้วก็กรรม <laughs> ขยันสร้างกรรม <laughs> แล้วบอกน่าจะเปลี่ยนเป็นกระทรวงอุตสาหกรรม <laughs> กรรมเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่า เป็นเรื่องของ สิ่งที่ไม่ดี กรรมนี่เป็นคำกลางๆดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ กรรมแปลว่าการกระทำ ถ้าเรากระทำดีก็ถือว่าได้เป็นกรรมดีก็เป็นกุศลจิต <laughs> ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นกรรมที่ไม่ดีก็เป็นบาปอกุศลจิต เป็นคำกลางๆเพราะฉะนั้นคำว่าอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรเนี่ยมันเป็นธรรมะเป็นฝ่ายกุศล เพียรที่จะสร้างกรรมดี เพียรที่จะสร้างกรรมในส่วนของกรรมดี ก็กุศลกรรม ที่นี่ก็เหมือนกันนะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็ขอให้เป็นคณะเทคโนโลยีก็อุตสาหกรรมที่เป็นดีไว้ กรรมดีที่เป็นกุศลจิตก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ตอนนี้ เราถือว่า ผู้ฟังและผู้พูดเนี่ย มาทำบุญร่วมกัน การฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญ การแสดงธรรมะนี่ก็เป็นบุญ เป็นบุญเท่ากันแหละ แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีคนฟังนั่งหลับ แล้วคนพูดตั้งใจพูดนี่ คนพูดนี่จะได้บุญมากกว่านะ <laughs> ระวังให้ดีนะเราต้องแข่งบุญกันละ <laughs> อาจจะมีเสียง ซาวด์แทร็กเป็น background มันไม่เป็นไรหรอก นะ มันจะได้ทำให้เราไม่หลับไม่ง่วง ถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยมีสิทธิ์หลับได้ เนี่ยมีเสียง background รู้สึกว่าดีนะช่วยทำให้เราได้ตื่นแล้วมันก็ท้าทายดี เสียงมันก็อยู่ข้างนอก นี่เราอยู่ในห้องไม่เกี่ยวกัน <laughs> เสียงมันดังที่ไหนอ่ะ มันดังที่หู เพราะฉะนั้นถ้าเรามาสนใจฟังตรงนี้ปั๊บเนี่ยเสียงตรงนี้จะมีกุศลจิตมากกว่า เสียงทางโน้นเนี่ยไม่ใช่กุศลจิตละ เป็นเสียงของความหลง ก็หลงตามสมมุตินะไม่เป็นไรเราก็ไม่ตำหนินะ สมมุติก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็รู้ว่าเราขณะนี้ปัจจุบันนี้เราควรทำอะไร ก็เลยวัดใจว่าใจเราเนี่ย จะอยู่ตรงนี้หรือจะไปตรงนู้น <laughs> คอยสังเกตดูนะ <laughs> อันนี้เป็นวิปัสสนานะ การดูจิต การดูจิตจะได้เห็น จุดอ่อนของจิต พิชิตงานที่กำลังทำในปัจจุบันนี้ <laughs> ว่าเราจะมีจุดอ่อนกับเสียงแบบอกุศลไหมเสียงที่เป็นความหลงไหม หรือ เราจะมีจุดแข็งจุดพลังชีวิต จุดที่เป็นกุศลมาฟังเสียงที่เป็นบุญ ดูซิจิตมันชอบทางไหน แต่บอกที่ว่า มันไปทางนู้นมากกว่า <laughs> มันอาจจะไม่ได้ไปแบบชื่นชอบก็ได้นะ เพราะว่าไปแบบตำหนิโอ้เสียงดังไม่น่ามันดังรบกวนเลยก็มีนะ อย่าคิดว่า ความหลงทำให้เราชอบเสมอไป มันชอบแต่เมื่อใจเราชอบแบบไหน เพลงที่ไม่ชอบเนี่ยเปิดดังๆมันก็รำคาญ แต่เพลงที่ชอบเนี่ยดังๆก็ชอบเปิดค่อยๆเนี่ยมันก็รำคาญต้องเร่งเสียงหน่อย <laughs> ใจเราจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าส่วนใจเราจะเป็นปกติบางทีมันก็ชอบดีก็ไม่ชอบไม่เป็นไร <laughs> ก็เรื่องของใจไม่ใช่เรื่องของเรา จุดอ่อนของใจมันก็ไปตามอยากที่มันจะไป แต่เราก็รู้ทันซะ ใครสามารถรู้ทันจิตว่าอ๋อจิตอยู่ตรงนี้มากหรือจะไปตรงนู้นมากเนี่ย ถ้าเราสามารถรู้ได้เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว เป็นวิปัสสนาแล้ว <laughs> ดูจิตดูจิต เป็นบุญร่วมกันเรามาทำบุญร่วมกัน บุญเนี่ย มันตรงข้ามกับบาปนะ บุญ เป็นชื่อของความสุข นะ ความสุขความดี ความมีปิติ ความสบายใจ จิตที่คิดทำบุญเนี่ย เป็นจิตที่ดีแล้วก็มีความสุข แต่จิตที่คิดทำบาปเนี่ยเป็นไงเศร้าหมองเลยใช่ไหมเชื่อว่าเรา อยากจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ใจเราสบายแล้ว เป็นกุศลแล้วนะเป็นบุญแล้ว ถ้าเราบอกว่า นึกจะสาปแช่งเขาขอให้มันล้มหายตายจากไปไวๆให้มันล้มหายตายจากไปไว จิตมันก็เป็นบาปมันก็เศร้าหมองตรงไหนมันจะมีความสุขกับกัน จิตที่เป็นบุญมีความสุขมาอันนี้พิสูจน์ได้ตัวเราเองเลยอย่าไปเชื่อใคร อย่าไปเชื่อแม้กระทั่งผมกำลังพูดอยู่ เราต้องดูใจเราเป็นอย่างนั้นจะจริงไหม <laughs> ถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็รู้ว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ของจริงคือสิ่งที่ใจเรากำลังปรากฏขึ้นนะฮะ คนมีบุญควรมีความสุข เราจึงต้องสะสมบุญไว้มากๆเราอาจจะมีวิธีการทำบุญได้หลายวิธี ตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยมีต้อง ยกตัวอย่างสัก10 วิธี การให้ทาน แบ่งปัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ ดีไหม เราให้เราสบายใจใช่ไหม แต่ถ้าให้แล้วเขายังไม่ยอมรับเราก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันนะเพราะอยากให้อะไรของใครแล้วก็อยากเอาไปไวๆ <laughs> ถ้าเอาไปช้าจะเปลี่ยนใจบุญมีเดี๋ยวเดียว <laughs> เดี๋ยวกิเลสก็มันก็หวงอะนะ แต่นี่ สบายใจบุญเกิดจากการแบ่งปันคือการให้ทานนั่นแหละ อันที่สองบุญเกิดจากการรักษาศีล จะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227คืออยู่กับว่าเรา จะรักษาศีล ได้กี่ข้อ บางคน5ข้อ ได้ตั้ง4ข้อ บางคนได้ทั้ง5ข้อ บางคนได้ข้อเดียว <laughs> บางคนไม่ได้สักข้อ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไง เนี่ยพรรษาเนี่ยเข้าพรรษาเราเริ่มต้นเลย เอาสัก5ข้อเนี่ยศีล5เนี่ย นะ ศีล5เนี่ยเป็นศีลของความเป็นมนุษย์นะ ถ้าเราไม่มีศีล5นี่เรากับแมวนี่ไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> ศีล5เป็นศีลที่แบ่งระหว่างว่า มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานมันต่างกันตรงมีศีล อันนี้เป็นบุญ ลองทำดูสิทำแล้วจะเกิดความภูมิใจแล้วสติมันเกิด สติเกิดบ่อยเมื่อเรามีศีล เพราะว่าผู้ที่ระวังผิดศีลกลัวผิดศีล นั่นคืออะไรก็คือตัวสติโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติเลย ใครอยากมีสติมากๆก็รักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานไว้ มันเป็นธรรมชาติ อันที่สามบุญเกิดจากการ ภาวนา ภาวนานี่ก็คือทำจิตให้มันเจริญ สมถะมีสองอย่างคือสมถะภาวนาคือทำจิตให้สงบ มีความสุข อันที่สองคือ วิปัสสนาภาวนา ทำจิตให้เห็นแจ้ง เห็นแจ้งความจริงของกายและจิตและของโลกนี้ อันนั้นคือบุญเกิดจากการภาวนา เคยลองทำไหม ภาวนา <laughs> ทำความสงบก็ได้สมาธิก็ได้ หรือทำวิปัสสนาก็ได้ อันนั้นการภาวนาเป็นบุญขั้นสูงสุดในทางพุทธศาสนา อันที่สามบุญเกิดจากการ อ่อนน้อมถ่อมตน ประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตน ดีนะอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นการลดละ ตัวตนของตนลงบ้าง อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นคนที่มีเสน่ห์คนมีเสน่ห์คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน อันนั้นก็เป็นบุญ อันนี้ห้าบุญเกิดจากการ ขวนขวายรับใช้ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต้องเป็นประโยชน์ด้วยนะ ไม่ใช่ขวนขวายจะส่งยาบ้ารับใช้ส่งยาไอ <laughs> มันก็เป็นอกุศลนะเป็นบุญไปไม่ได้ ได้เงินแต่ว่ามันได้บาปแถมไปด้วย อันนี้หก บุญ เกิดจากการ เฉลี่ยส่วนที่เป็นความสุขของเรา เฉลี่ยส่วนที่เป็นความสุขคือเฉลี่ยบุญ เวลาเราไปทำความดีมาทำบุญมาเราก็เจอเพื่อนเราเอ้าเอาบุญมาแผ่เอาบุญมาแผ่เนี่ยเมื่อกี้ออกมาจากชมรมเนี่ยอยู่ชมรม คนในชมรมก็บอกอาจารย์ไปแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวจะไปเอาบุญมาแผ่ข้างล่างสาธุเลย <laughs> ยังไม่ทันไปรับบุญเลยแต่เราบอกเราจะแผ่ส่วนบุญให้ ยังไม่ทันมารับบุญจากที่นี่เลย <laughs> เอาบุญมาแผ่บุญมาแผ่เห็นไหมถ้ากับเราให้ส่วนบุญส่วนที่ดีสำหรับคนอื่นเนี่ยเราก็มีความสุข ข้ออันที่เจ็ดใช่ไหม เจ็ดคือยินดี ยินดีกับคนที่เขาทำความดี หรือคนที่เขาทำบุญ เขาจะบอกว่าอนุโมทนาอนุโมทนาแปลว่าแสดงความยินดีกับคนคนนั้น อนุโมทนาว่าดีแล้วดีแล้วแสดงความยินดี พอเราเอาบุญมาแผ่เฉลี่ยส่วนบุญเขาก็อนุโมทนาก็ได้บุญร่วมกัน <laughs> ได้บุญร่วมกัน ต่อไปบุญเกิดจากการ ฟังธรรม บุญเกิดจากการแสดงธรรม และบุญเกิดจากการอันนี้ข้อสุดท้ายบุญเกิดจากการ ทำความเห็นให้ถูกตรง <laughs> ทำยังไงให้ถูกตรงให้ตรงกับความจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเอาแค่นี้ บางคนก็ค้านเอ๊ะทำดีแล้วบางทีมันไม่ได้ดีก็ได้มันได้ ทำดี ได้ดีแต่เมื่อเราคิดแล้วว่าดีมันก็ดีนะพอเริ่มจะทำมันก็ดีนะมันดีอยู่ในตัวกระทำมันดีอยู่แล้วในตัวกระทำไม่ต้องได้ดีคือได้เงินได้เสียงสรรเสริญเยินยอ นะทำดีมันก็ดีอยู่แล้วในตัว <laughs> ทำชั่วก็ชั่วอยู่แล้วในตัวกระทำ นะเรามักจะไปรอผลว่าเอ๊ะทำดีไม่ได้ดีเราไปมองว่าทำไมไม่ได้เงิน ทำไมไม่มีใครมา ชมชอบเรา อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ ผลพลอยได้อาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่เราได้ทำสิ่งที่ดีก็แล้วกัน เราเลือกเอาเลยว่า10ข้อเนี่ย เราถนัดข้อไหน หรือถนัดทั้งหมดก็ยิ่งดีนะ ได้บุญล้นหลามเลยนะ จริงมันมีมากกว่านี้แต่อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้มาอยู่ใกล้ตัวเรา ชีวิตเราเนี่ย มันต้องมีบุญคอยเสริมนะตั้งแต่เกิดจนตายนะ ต้องเสริมนะเกิดจนตายเกิดมาก็ต้องมีบุญจึงได้มาเกิด และอยู่ถ้าไม่มีบุญหล่อเลี้ยงเนี่ยมันก็อยู่แบบเป็นทุกข์ หรือตายถ้าตายแบบมีบุญพาส่งเนี่ยมันก็ไปสู่สุคติ ถ้าเกิดจนตายเราทิ้งบุญไม่ได้บุญเป็นที่พึ่งของเรา บุญทำให้เกิดความสุขถ้าคนที่ไม่มีความสุขคือคนที่หมดบุญน่ะ